สวัสดีค่ะ วันนี้เอก็จะมา challenge พูดหน้ากล้อง Day 11 แล้วนะคะ วันนี้เอได้โจทย์จากชาวดาวลูกไก่มาว่า ให้มาพูดในสิ่งที่เรามักจะซ่อนไว้เวลาเราร้องเพลงอะค่ะ เราจะซ่อนใครบางคนไว้ในเพลงนะคะวันนี้เอจึงจะมาร้องเพลง Twin Flame ของฉันนะคะ ก็คือคนที่เอซ่อนไว้ในเพลงก็คือ Twin Flame ค่ะ เพื่อนๆลองฟังกันดูนะคะ Twin Flame ของฉัน เธอคืออีกครึ่งหนึ่งของจิตวิญญาณของฉัน เราเกิดมาเพื่อกันและกัน ฉันรักเธอเท่ากับรักตัวฉันเอง เรามาเพื่อรักไร้เงื่อนไข การให้อภัย ฉันรักทุกสิ่งที่เป็นเธอ ฉันมีความสุขที่เห็นเธอมีความสุข เพราะเธอคืออีกครึ่งหนึ่งของชีวิตฉัน รักที่เธอเป็นเธอ เวลาที่เราห่างกัน คือช่วงเวลาที่เราได้เรียนรู้ และเติบโตไปด้วยกัน เติมเต็มและเยียวยาตัวเอง รักตัวเองและส่งพลังรักให้กัน บททดสอบจะทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้น อดทนและผ่านมันไปด้วยกัน เราจะเป็นเราในเวอร์ชันที่ดีที่สุด เพื่อวันหนึ่งเราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้ง เพื่อดูแลปกป้องกันและกัน พร้อมส่งต่อพลังอันยิ่งใหญ่นี้ เพื่อเพิ่มแรงสั่นสะเทือนให้กับโลกใบนี้ มีความรักความสุขชั่วนิรันดร์ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ